รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Talk Today สนับสนุนโดย ไอคอนสยาม สยามพารากอน ซี พี แรม จาวิรัตฟู้ดส์ กาแฟดีกรีคอฟฟี่มิกซ์ โรงเรียนสอนขับรถ ดี วัน Driving School สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ เราพบกันที่นี่ทุกวันจันทร์เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีทาง PPTV HD สามสิบหก แห่งนี้ค่ะ วันนี้เนี่ยก่อนอยู่ในบรรยากาศแบบร่มรื่นสวนป่านะคะ เพราะว่าที่นี่คือร้าน Forest Presso ค่ะ ที่ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด โชคชัย สี่ นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาแต่งร้านได้สวยมากๆ จะไปมุมไหนก็ถ่ายรูปสวย ที่สำคัญค่ะ คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ขนมของเขาอร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้เรามีหลากหลายเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชม แต่จะขอเริ่มด้วยเรื่องของข้าว โอ้โห นี่เป็นเรื่องสำคัญของคนไทยเลยนะคะ แล้วยิ่งถ้าได้รับประทานข้าวอร่อยอร่อยหอมๆ อย่างข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตรเนี่ย ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตรเขาเก็บรักษาอุณหภูมิของข้าวไว้ที่ สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ Talk of the Town
ข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตรที่สุดหอมนุ่มเหนียวตลอดปีไม่เหมือนใคร เพราะใช้เทคโนโลยีการจัดเก็บที่ความเย็น สิบห้า องศาเซลเซียส ความอร่อยที่แตกต่าง เพราะในช่วงกลางปีแบบนี้ ข้าวหอมมะลิที่มีความหอม นุ่มเหนียวเป็นสินค้าที่หายาก แต่มีเพียงข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตรที่ยังคงเก็บรักษาความสดใหม่หอมนุ่มเหนียว ด้วยการจัดเก็บข้าวด้วยเทคโนโลยีความเย็นที่ สิบห้า องศาและด้วยเทคโนโลยีความเย็นที่ สิบห้า องศา ก็ทำให้ข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตรนุ่มไม่เหมือนใคร และนุ่มได้ทั้งปี ซึ่งเป็นจุดแข็งของข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตร นอกจากนี้ยังยืนหนึ่งเรื่องของความสดใหม่ แม้ว่าจะผ่านมากลางปีแล้ว แต่ข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตรก็ยังสดใหม่หอมนุ่มเหนียวแบบที่ไม่เหมือนใคร ข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตรยังได้คัดเลือกข้าวสายพันธุ์แท้ผ่านการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ โดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ทำให้สามารถการันตีความเป็นมะลิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างแม่นยำ ดังนั้นการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ นี้จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้มากขึ้น ว่าข้าวที่ผู้บริโภคซื้อไปรับประทานเป็นข้าวหอมมะลิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตรได้รับความชื่นชอบและไว้วางใจจากผู้บริโภคทั่วประเทศ จนทำให้ได้รับความนิยมและมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มข้าวหอมมะลิใหม่ นายแทนไทย ณรงค์กูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไททันแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัด ตัดสินใจเข้าซื้อกิจการบริษัทเนรมิตหนังฟิล์มจำกัด ซึ่งเป็นค่ายหนังคุณภาพชั้นนำของไทย เนื่องจากเห็นถึงศักยภาพของบริษัทที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ และกล้าที่จะนำเสนอสิ่งใหม่ๆให้กับวงการภาพยนตร์ไทยจนเป็นที่ยอมรับ
จุดเริ่มต้นตั้งแต่แรกครับผมผมไปเป็นที่ปรึกษาการตลาดให้บริษัทเนรมิตหนังอยู่แล้ว แล้วแล้วแล้วทีนี้ก็คือได้ได้สัมผัสได้ทำงานร่วมกันและได้เห็นว่าเอ่อบริษัทในในในเนรมิตหนังฟิล์มมีเป้าหมายที่ที่อยากจะยกระดับวงการภาพยนตร์ไทย ซึ่งมันเป็นเป้าหมายเดียวกับผมเลยครับที่ผมมีความชื่นชอบด้านนี้อยู่แล้ว แล้วก็บวกกับว่าเลยได้ได้คุยกันว่าถ้าได้ไททันเข้าไปร่วมเป็นเงินทุนเสริมพลังความแข็งแกร่งให้กับเนรมิตหนังฟิล์มมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ครับผม
อย่างที่ทราบกันก็คือว่าเมื่อเราต้องการที่จะพัฒนาแล้วก็ยกระดับนะคะ ก็คือการที่เรามา merge กันทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันก็จะเป็นอีกซอฟต์พาวเวอร์รูปแบบหนึ่งที่จะช่วยกันผลักดันนะคะผลักดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยหนังไทย แล้วก็ฝีมือคนไทยให้ไปสู่ระดับโลก แล้วก็ไปสู่สายตาของชาวโลกมากยิ่งขึ้นค่ะ มันก็เป็นเหมือนรวมรวมพลังกันนะคะ เป็นแรงผลักดันให้แก่กันและกัน แล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมของไทย แล้วก็ภาพยนตร์ไทยไปเรื่อยๆค่ะ
ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้ บริษัทไททันแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัด จะใช้งบลงทุนไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาท เพื่อสานต่อโปรเจกต์ภาพยนตร์กว่า สิบ เรื่อง ที่จะออกฉายทั้งในไทยและต่างประเทศ รวมถึงแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง พร้อมเปิดประสบการณ์การดูหนังผ่านเทคโนโลยี วี อาร์ เพื่อให้คนทั่วโลกได้เข้ามาชมภาพยนตร์ใน เมตาเวิร์ส ได้อีกด้วยค่ะ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ ทีเซป ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออก สมาคมแหล่งท่องเที่ยวชลบุรี สมาคมสปาและเวลเนสภาคตะวันออก และภาคีเครือข่ายภาคธุรกิจท่องเที่ยว จัดงานเสวนา Eastern MICE and Travel Mart สองพันยี่สิบสอง เพื่อเป็นการเสริมศักยภาพการตลาดรองรับนักเดินทางท่องเที่ยวไมซ์สี่จังหวัดชายฝั่งตะวันออก ได้แก่ชลบุรี จันทบุรี ระยอง และตราดค่ะ
นะครับวัตถุประสงค์ในการที่เราจัดงานในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะเชื่อมสามประเทศเข้าด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำท่องเที่ยวเนี่ยเราอยู่คนเดียวไม่ได้นะครับต้องมีเพื่อนนะครับแล้วก็สามประเทศที่เราพัฒนามาด้วยกันในเส้นทางต่างๆเนี่ยจะทำให้เกิดตัวเลขนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจาก การเที่ยวด้วยกันในสามประเทศนะครับไทยกัมพูชาเวียดนามนะครับยังจะส่งผลไปถึงนักท่องเที่ยวที่มาจากทวีปอื่นนะครับที่จะเพิ่ม วันพักในสามประเทศนี้ให้ยาวนานยิ่งขึ้นครับ
เราต้องมีการเตรียมการวางแผนรองรับเขา แล้วรัฐเองก็ต้องมีเรื่องของปลดล็อกบางอย่าง เพื่อที่ให้เกิดความสะดวกสบาย อาจจะเป็น one stop service ในเรื่องของการให้ประชาสัมพันธ์ต่างๆ ส่วน ที เซป เองก็จะไปในแนวถนัดของ ที เซป ก็คือการสนับสนุนในเรื่องโครงการต่างๆกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวต่อไปครับ
สำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับคือเกิดการเดินทางเส้นทางเชื่อมโยงต่อเนื่อง ไม่จัดงานอยู่ในเฉพาะจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง และเกิดการกระจายการใช้จ่ายทั่วภูมิภาคตะวันออกเพิ่มมากขึ้น โดยสำหรับแผนในอนาคต ทีเซปจะผลักดันและส่งเสริมให้แต่ละเมือง จัดกิจกรรมและเทศกาลในลักษณะเชื่อมต่อกันทั้ง สี่ จังหวัด เพื่อให้เกิดการกระจายรายได้ และกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวในพื้นที่ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นค่ะ ซี ประเทศไทยผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์มชั้นนำ ฉายภาพความสำเร็จควบคู่การเติบโตของเศรษฐกิจและสังคมยุคดิจิทัลตลอดระยะเวลา สิบ ปี ของการดำเนินงานในประเทศไทย ในงาน Sea Story สองพันยี่สิบสอง Digital Technology for All และเปิดแผนกลยุทธ์ใหม่เดินหน้าขับเคลื่อน สาม ธุรกิจหลัก เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน และส่งเสริมการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการรายย่อย ด้วยเทคโนโลยี พร้อมเปิดตัวแพลตฟอร์ม Sea Academy เสริมทักษะดิจิทัลให้คนไทยเดินหน้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างยั่งยืนค่ะ
ก็ Sea นะคะอยู่ในเมืองไทยมา สิบ ปีแล้วนะคะ ก็เราเราคาดหวังแล้วเราจะอยู่ที่เนี่ยต่อไปนะคะ สิ่งที่เราให้บริการมาในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา คือการเอาเทคโนโลยีมาทำให้ชีวิตเนี่ยสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นอ่ามันก็เป็น mission ของบริษัทนะคะ แล้วก็เราก็ตั้งใจที่จะดูว่าเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆที่อยู่บนโลกใบนี้อีกเนี่ยที่เหมาะสมกับตลาดไทยนะคะ เราก็จะมุ่งเน้นที่จะเอามาพัฒนาการให้บริการในทั้ง สาม ธุรกิจของเราไม่ว่าจะเป็นตัว Garena เอง Shopee เอง หรือ SeaMoney เอง เพื่อให้คนไทยเนี่ยได้ใช้เทคโนโลยีที่ใหม่นะคะ อยู่ในเทรนด์แล้วก็มีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ในโอกาสที่ Sea ประเทศไทยครบรอบ สิบ ปี ได้ขอบคุณลูกค้าพันธมิตรและพนักงานทุกท่าน ที่ร่วมขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยเทคโนโลยีมาโดยตลอด รวมถึงผู้บริโภคที่ให้โอกาสให้บริการได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน และในอนาคต Sea ประเทศไทยจะยังคงพัฒนาการบริการอย่างเต็มที่ พร้อมเคียงข้างผู้บริโภคผู้ประกอบการพันธมิตรทุกท่าน และเติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจและสังคมไทยในยุคดิจิทัลต่อไป
วันนี้นะคะแบรนด์โบนิต้าดีกรีนะคะเราได้พัฒนาสูตรใหม่นะคะวันนี้เราได้พัฒนาสูตรที่ได้มาตรฐานนะคะแล้วเราก็ได้ปรับเปลี่ยนสูตรให้ดีมากขึ้นนะคะเราได้เปลี่ยนโรงงานนะคะสูตรเก่าของเราเนี่ยดีอยู่แล้วนะคะแต่เราจะพัฒนาสูตรให้ดียิ่งขึ้นนะคะตอนนี้คอลลาเจนดีกรีของเรานะคะได้เป็นคอลลาเจนดีกรีสูตรใหม่นะคะคอลลาเจนของเราเนี่ยตอนนี้นะคะเป็นไดเปปไทด์นะคะแล้วยังมีเพิ่มประสิทธิภาพโดยการที่มีทับทิมนะคะแล้วก็ยังมีเมล็ด grape seed นะคะช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจนได้ดีมากขึ้นนะคะวันนี้นะคะพี่โบลงมาที่ หาดใหญ่นะคะ โรงแรมเซ็นทารานะคะ เพื่อมา train ตัวแทนโดยเฉพาะเลยนะคะ ตอนนี้เรามีทั้งฮาลาลนะคะ แล้วก็ บี เอส ไอ แล้วก็เป็น ไอ เอส โอ นะคะ ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ทุกคนลูกค้าหรือตัวแทนนะคะ มั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ตอนนี้เราเปิดรับตัวแทนทั่วประเทศนะคะ มีการ train ฟรีสอนฟรีนะคะ โดย ซี อี โอ Bonita คือพี่โบเองนะคะ สอนแบบไม่ต้องกักเลยนะคะ แล้วก็ train ทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะคะ แล้วก็ยังมีการสร้างตัวตนนะคะใน Facebook นะคะ แล้วก็ TikTok แล้วเรายังมี train พิเศษนะคะ จากมืออาชีพช่างถ่ายภาพนะคะ ตอนนี้นะคะ เรา train ให้แบบพิเศษเลยค่ะ ทำโปรไฟล์ได้อย่างสวยงาม และทำให้สินค้าเราขายดียิ่งขึ้นค่ะ
ที่แม่ดาเลือกก็คือแม่ดาเลือกที่เจ้าของแบรนด์ ว่าเขามีความคิดยังไง ถ้าสมมุติว่าเราเจอเจ้าของแบรนด์ที่เขามีความคิดเป็นบวก ไม่ว่าวันไหนเราจะรู้สึกลบ เราก็จะมีพลังบวกจากเจ้าของแบรนด์ทำให้เรารู้สึกแบบมีพลัง และแบรนด์ดีกีเป็นแบรนด์ที่สินค้าถือว่าแบบราคาย่อมเยา ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าระดับไหนคือสามารถเอื้อมถึง อยากให้ทุกคนที่แบบกำลังหาสินค้าดีๆ แนะนำแบรนด์ดีกีเลยค่ะ
สนับสนุนโดย กาแฟดีกรีคอฟฟี่มิกซ์ คุณผู้ชมคะมาร้าน Forest Presso ทั้งทีนะคะ ก็ต้องสั่งเมนู signature ของเขาก็คือนี่เลยค่ะ เครื่องดื่มนี้ชื่อว่า Forest Presso เหมือนกันเลยนะคะ เป็นกาแฟค่ะ ผสมกับน้ำผลไม้ ซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือกีวีนั่นเองนะคะ ก็จะได้รสชาติความขมของกาแฟผสมกับความสดชื่นของผลไม้ด้วยนะคะ
Talk to you.
หลากหลายเมนูอาหารพื้นถิ่นที่อยู่คู่สำรับคนไทยมาช้านาน ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงวิถีภูมิปัญญาที่โดดเด่นในแต่ละภาค และยังนำมาซึ่งรายได้จากการพัฒนาอาหารให้เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนแต่ด้วยกรรมวิธีการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐาน ทำให้คุณภาพของผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่ได้ไม่แน่นอน และไม่สามารถเก็บไว้ได้นาน ส่งผลให้ไม่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ได้ การยกระดับผลิตภัณฑ์อาหารพื้นถิ่นเพื่อให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจในคุณภาพและมาตรฐาน ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม จึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญ และให้การสนับสนุนกับผู้ประกอบการ ทั้งในกลุ่ม โอ ท็อป เอส เอ็ม อี รวมถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่มีอยู่ทั่วประเทศ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ รวมทั้งขยายฐานการตลาดให้เติบโตยิ่งขึ้น สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือสทน ซึ่งเป็นสถาบันชั้นนำในการวิจัยสร้างนวัตกรรมและให้บริการด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์จึงได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาที่อยู่ใกล้ชิดกับชุมชนนำเทคโนโลยีนิวเคลียร์ด้านการฉายรังสีลงไปส่งเสริมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตอาหารพื้นถิ่นและกลุ่มผู้ประกอบการโอท็อปเพื่อช่วยพัฒนาและเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์โดยยังคงคุณค่าและรักษาไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของท้องถิ่นภายใต้กิจกรรมเพื่อการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างมูลค่าให้กับอาหารพื้นถิ่นด้วยการฉายรังสี โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สทน.ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสามแห่งในภาคกลางได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี และมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์สนับสนุนให้ผู้ประกอบการนำผลิตภัณฑ์สมัครเข้าร่วมประกวด Product Champion ซึ่งจะนำผลิตภัณฑ์อาหารพื้นถิ่นที่มีศักยภาพของชุมชนมาฉายรังสี และประกวดเพื่อคัดเลือกหาผู้ชนะเป็นสุดยอดอาหารพื้นถิ่น Product Champion สำหรับการดำเนินงานในพื้นที่ภาคกลางนี้มีผู้สนใจสมัครเข้าร่วมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ผลิตภัณฑ์ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ผู้ประกอบการ มี Product Champion รวม สาม ผลิตภัณฑ์ ประกอบด้วย ปลาร้าทรงเครื่องจังหวัดอุทัยธานี อาหารหมักดองสูตรลดโซเดียมและน้ำตาลต่ำจากกรุงเทพมหานคร และผลิตภัณฑ์ชากระวานจังหวัดจันทบุรี ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สทน.ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างมูลค่าให้กับอาหารพื้นถิ่นด้วยการฉายรังสีอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สองในพื้นที่ภาคใต้โดยผนึกกำลังร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติและมหาวิทยาลัยราชภัฏสามแห่งประกอบด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา สำหรับการดำเนินงานในพื้นที่ภาคใต้นี้มีผู้สนใจสมัครเข้าร่วมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ผลิตภัณฑ์ มีผลิตภัณฑ์เป็นสุดยอดอาหารพื้นถิ่น Product Champion ประกอบด้วย หนึ่ง ผลิตภัณฑ์เห็ดแครงแห้งจังหวัดสุราษฎร์ธานี สอง ผลิตภัณฑ์เครื่องแกงไตปลาก้อนพร้อมปรุงตราบ้านบนนบจังหวัดพัทลุง สาม ผลิตภัณฑ์กระโป๊ะสดปลาทูแท่งกรอบตราบังโกะกระโป๊ะบังโกะจังหวัดภูเก็ต ด้วยศักยภาพของความเป็นประเทศที่มีแหล่งวัตถุดิบอาหารชั้นยอด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ สทน.จะได้เดินหน้าขับเคลื่อนกิจกรรม การถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างมูลค่าให้กับอาหารพื้นถิ่น ด้วยการฉายรังสีอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สาม ในพื้นที่ภาคเหนือ โดยยังคงผนึกกำลังร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ พร้อมด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ด้วยองค์ประกอบแห่งความพร้อมของบุคลากร ความรู้และเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี งานวิจัยและนวัตกรรม สทน.และหน่วยงานภาคีทั้งหมด พร้อมแล้วที่จะเป็นสะพานเชื่อมไปยังผู้ประกอบการชุมชน เพื่อยกระดับอาหารพื้นถิ่น ให้มีมาตรฐาน ตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ สมกับที่เป็นองค์กรในกระทรวงแห่งโอกาส กระทรวงแห่งปัญญา กระทรวงแห่งอนาคต
โอ้โห ได้บรรยากาศดีจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงของ Talk Together กันค่ะ สนับสนุนโดยจาวิรัตฟู้ดส์ คุณผู้ชมคะนี่เป็นโซนส่วนที่เป็นน้ำตกแบบนี้นะคะของร้าน Forest Presso ค่ะ แล้วเราก็มีน้ำ Forest Punch ค่ะ ซึ่งเป็นน้ำผลไม้ Punch นะคะ ที่มีความสดชื่นสุดๆไปเลย มานั่งดื่มไปด้วยกันนะคะ พร้อมกับดู Talk Together ไปดูกันค่ะ ว่ามีอะไรน่าสนใจค่ะ Talk Together.
สวัสดีค่ะ สายด่วนพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์จังหวัดสมุทรสงครามยินดีให้บริการค่ะ ต้องการขอคำปรึกษาด้านใดคะ ได้ค่ะ ขออนุญาตสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ไม่ทราบว่าผู้แจ้งอยู่จังหวัดไหนล่ะคะ พบเห็นเด็กเหรอคะ ได้ค่ะ
บ้านพักเด็กและครอบครัวอยู่ในสังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมีภารกิจให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมในภาวะวิกฤตคุ้มครองสวัสดิภาพและจัดบริการสวัสดิการสังคมสำหรับเด็กเยาวชนครอบครัวที่ประสบปัญหาทางสังคมนอกจากนี้ยังให้สถานที่พักพิงชั่วคราวและปัจจัยสี่สำหรับผู้ที่ประสบปัญหาทางสังคมตลอดจนเป็นสถานแรกรับเด็กและเยาวชนเป็นสถานพักพิงชั่วคราวตามกฎหมายและส่งเสริมสนับสนุนสภาเด็กและเยาวชนระดับตำบล อำเภอ จังหวัด บูรณาการและปฏิบัติงานร่วมกับทีมสหวิชาชีพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนการให้ความช่วยเหลือระยะสั้นและระยะยาวขณะเดียวกันยังช่วยเหลือเด็กให้ได้รับการอบรมเลี้ยงดูและมีพัฒนาการที่เหมาะสมคุ้มครองสวัสดิภาพมุ่งเน้นการเข้าคุ้มครองเด็กที่น่าจะอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงจะได้รับอันตราย ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา มุ่งเน้นมาตรการเชิงบวกเพื่อพัฒนาให้มีความประพฤติที่เหมาะสมค่ะ
สำหรับงานของบ้านพักเด็กและครอบครัวนะคะ ส่วนใหญ่หลาย ๆ หน่วยงานหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ หลัก ๆ แล้วเนี่ยเราก็ทำงานในเรื่องของการคุ้มครองเด็ก การสงเคราะห์และก็การส่งเสริม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรเราพบเห็นเด็กที่อยู่ในภาวะยากลำบาก เช่น เด็กยากจน เด็กถูกทอดทิ้ง เด็กถูกทารุณกรรม เราอย่าเห็นเป็นเรื่องเฉย หรือเป็นเรื่องของครอบครัวเขานะคะ เกิดเหตุต้องแจ้งค่ะ เพราะเด็กทุกคนมีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครอง อย่างน้อยบ้านพักเด็กและครอบครัวจะเป็นตัวแทนของเด็ก ๆ ที่เข้าไปคุ้มครองเขา ให้เขาได้มีสิทธิอยู่อย่างเหมาะสม
ปัญหาที่พบมากที่สุดส่วนใหญ่มีทั้งปัญหาด้านยาเสพติด ปัญหาด้านการเสพสื่อออนไลน์อย่างผิดวิธี ซึ่งล้วนแล้วเกิดจากพื้นฐานการเลี้ยงดูของครอบครัว และการให้ความสำคัญของครอบครัวที่มีต่อตัวเด็กอาจไม่เพียงพอ นอกจากนี้ยังพบว่าเกินกว่าครึ่งหนึ่งของความรุนแรงและการล่วงละเมิดต่อเด็กเกิดขึ้นจากคนใกล้ตัว ขณะเดียวกันภายในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาก็พบว่ามีเด็กและเยาวชนกลายเป็นกำพร้า เนื่องจากผู้ปกครองเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า เด็กเหล่านี้จึงถูกส่งมายังบ้านพักเด็กและครอบครัว ซึ่งเป็นสถานแรกรับหรือสถานพักพิงชั่วคราว ที่ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนในด้านปัจจัยสี่ การฟื้นฟู เยียวยา พัฒนาศักยภาพ และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตค่ะ
หากท่านพบเห็นเด็กที่ต้องได้รับการคุ้มครองและสงเคราะห์ ท่านสามารถแจ้งได้ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ หรือโทรที่สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หรือแอปพลิเคชันคุ้มครองเด็ก ทั้งนี้ขอให้เรื่องการคุ้มครองเด็กเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนนะคะ พบเห็นเด็กที่ต้องได้รับการช่วยเหลืออย่านิ่งเฉย ท่านแจ้งได้ เดี๋ยวเรามีหน้าที่เข้าไปช่วยคุ้มครองเองค่ะ
และก็ถึงช่วงเวลาที่เราจะมาทำเมนูอาหารอร่อยๆกันนะคะ นั่นก็คือเมนูจากน้ำปลาร้าแม่ไพลินบายจ่าวิรัตปันสุข วันนี้เป็นเมนูที่ชื่อว่า หมูสับผัดปลาร้าค่ะ
ปลาร้านับเป็นอาหารที่นิยมของผู้คนในยุคปัจจุบันมากขึ้น และไม่ได้มีเพียงแค่ส้มตำปลาร้าเท่านั้น แต่หลายเมนูอาหารที่นำปลาร้ามาใช้เป็นส่วนประกอบ ก็ทำให้รสชาติอร่อยขึ้นด้วยค่ะ อย่างเมนูนี้มีชื่อว่าหมูสับผัดปลาร้า เมนูง่ายๆ แต่อร่อยนัวอย่าบอกใครเลยค่ะ และหากจะให้รสชาติดีสุดๆ ต้องใช้ปลาร้าของแม่ไพลินบายจ่าวิรัตที่ได้มาตรฐานความสะอาด ปลอดภัย และรสชาติอร่อยนัวมากๆด้วยค่ะ เริ่มต้นกันที่การเตรียมวัตถุดิบ ประกอบด้วยหมูสับ เจ็ดสิบ กรัม ไข่ไก่ สาม ฟอง ตะไคร้ สาม ต้น หอมแดง ยี่สิบ กรัม กระเทียม ยี่สิบ กรัม พริก สิบ กรัม น้ำปลาร้าแม่ไพลินบายจ่าวิรัต ผงปรุงรส เมนูนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องปรุงอะไรมากมาย เพียงแค่มีปลาร้าแม่ไพลินบายจาวิรัตที่มีรสชาติความอร่อยอยู่ในตัว และมีความเข้มข้นสุดๆ จากการหมักนานถึง หก เดือน ก็ทำให้ฟินแล้วล่ะค่ะ เพราะน้ำปลาร้าแม่ไพลินบายจาวิรัตเป็นสินค้าโอท็อปที่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา แถมยังผ่านมาตรฐานฮาลาลมีประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะว่ามีโอเมก้า สาม บำรุงเลือดปรับสมดุลร่างกายและบำรุงกระดูกได้อีกด้วยน้ำปลาร้าแม่ไพรินบายจาวิรัตนอกจากจะรสชาติอร่อยแซ่บนัวถูกใจคนทุกบ้านแล้ว ด้วยการผลิตจากเครื่องมือที่ทันสมัย ทำให้ได้ทั้งความสะอาด ได้มาตรฐานถูกหลักอนามัย ผ่านการฆ่าเชื้อและปรุงรสมาเรียบร้อย ที่สำคัญสรรพคุณของน้ำปลาร้าแม่ไพลินบายจาวิรัตยังช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคพยาธิใบไม้ในตับได้อีกด้วยค่ะ
ก็ในสู่ยุคปัจจุบันนี้นะคะในการทำมาหากินนะคะตอนนี้มันก็รู้สึกว่าประสบปัญหากันมากมายนะคะหมายถึงเกี่ยวกับยุคโควิดนะคะ มันก็ทำให้ ดิฉันก็ได้เห็นว่าในการที่เราจะแบ่งปัน แบ่งปันกันแบ่งปันความสุขความเอื้อห่วงหาอาทรกันก็อยากจะแบ่งปันในในได้เปิดคิดโครงการของ ปลาร้า แม่ไพลินบายจ่าวิรัตปันสุขค่ะเพื่อจะได้ช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือผู้บริโภคให้ได้ซื้อน้ำปลาร้าในราคาถูกแต่คุณภาพของเรานี่รับรองเลยนะคะในความ แซ่บนัวอร่อยมากๆเลยนะคะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่าร้าน Forest Presso นะคะ ที่ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด โชคชัย สี่ เนี้ยมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมาก และจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดไฮไลท์เลย เขาบอกว่าเป็นบันไดสไตล์ loft ที่หลาย ๆ คนเนี่ยมาถึงจะต้องถ่ายรูปด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวย ๆ นั่นก็คือร้าน Forest Presso ค่ะ ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด โชคชัย สี่ แห่งนี้อย่าลืมแวะมารับประทานอาหารแล้วก็เครื่องดื่มอร่อย ๆ ที่นี่กันนะคะ หมดเวลาแล้วสำหรับรายการ Talk Today ค่ะ พบกันใหม่วันจันทร์หน้าเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ วันนี้ก่อนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ